ตอนนี้ก็กำลังแพ็คPurple Mosaic นะครับ ตัวนี้ก็มีความโดดเด่นในส่วนของหางนะครับ ก็นิยมกันเลี้ยงเป็นที่แพร่หลายนะครับ Purple นะครับ ท่านใดสนใจทางเราก็ยังมีแบ่งให้นะครับ Purple Mosaic นะครับ ตอนนี้ที่พร้อมส่งเลยก็จะมี Red Dragon นะครับ Full Red
หูช้าง
นะครับ หูช้าง เรดเทล นะครับ แล้วก็ Purple ใช่ไหมครับบังนะครับ Purple Mosaic นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั้นยังไม่เปิดยังไม่แบ่งให้นะครับ แล้วก็ขอเวลาอีกสักหน่อยนะครับ แต่ได้แบ่งแน่นอนนะครับ ฟาร์มเราไม่มีกั๊กนะครับ อาจจะนะครับ เดี๋ยวอีก 2-3 เดือนก็จะเปิดสายพันธุ์ใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลัง นะครับเร่งเพาะเลี้ยงอยู่นะครับ อีกหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีแผนที่จะขยายฟาร์มในอนาคต นะครับ ท่านใดสนใจจริงๆ โทรมาได้เลยนะครับ มาปรึกษาวิธีการเลี้ยงกับบังก่อนก็ได้นะครับ โทรมาหาเบอร์บังหวังได้เลยนะครับ มาปรึกษาการเลี้ยงวิธีการดูแลการถ่ายน้ำนะครับ การให้อาหารการเลี้ยงเป็นยังไงยากไหมนะครับ เข้ามาสอบถามได้หรือเข้ามาดูได้นะครับ ผ่านตำบลชวายอำเภอไชโยนะครับ เข้ามาดูได้นะครับ ท่านใดที่จะเดินทางไปสิงห์บุรีลพบุรีนะครับ ไปภาคเหนือไปอุทัยไป นครสวรรค์นะครับ แวะมาดูฟาร์มเราก่อนได้นะครับ แล้วก็จะเจอกับบังหวังนะครับ เจ้าของฟาร์มก็จะให้ความรู้ในเรื่องของการเพาะเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ